ที่นอนกับเธอแต่ยังละเมอถึงเขาอยู่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เลิกคิดถึงไม่ได้เลย พยายามจะลืมคนเก่าเพื่อให้เรานั้นได้ไปต่อแต่ยิ่งท้อยิ่งพยายามยิ่งคิดถึง คิดถึงแต่เขา สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่อง BananaMaxTV
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบแล้วก็สองพิธีกรสุดสวยเหมือนเดิมนะคะ มิ้นท์ The Glass Girl ค่ะ
ไอนิโกนิโกะค่ะ ทุกคนกำลังอยู่กับรายการคนละฮุกนะคะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ RachYO ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ
เย
โอ้
้
สุดยอดเลย
จริงวันนี้
ไหนๆก็ร้องเพลงเมื่อกี้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเพลงใหม่ล่าสุด
ใช่
อืม
กันดีกว่านะคะ ชื่อเพลงว่า
ละเมอ
ละเมอ
นี
ครับผม
โอเคเพลงนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
่
ก็น่าจะเกิด inspire มาจากตอนนั้นไปคอนเสิร์ตนะครับผม เวลาเราไปคอนเสิร์ตเนี่ยนักร้องเนี่ยเราก็จะพูดอยู่สองคำสองประโยคนะครับผมหนึ่งคือขอเสียงคนโสดหน่อยอ่ะเราก็ได้ยินเสียงเฮ้
อ่า
อ่ะอีกข้อที่สองครับที่ผมสังเกตแล้วผมรู้สึกว่ามันแปลกใจมากเวลาที่ผมถามว่ามีใครยังลืมแฟนเก่าไม่ได้บ้างครับ
อ
คือเขาจะเฮ่เหมือืนกันนะแต่เขาจะเฮ่แตกต่างกับคำว่าโสดเขาจะเฮ่แบบแล้วสายตาเขาจริงจังมากแบบเฮ่แบบเหมือนเหมือนมันโดนใจเขาอะเออผมรู้สึกว่าเอ้ยคนคนเรายังลืมแฟนเก่าได้เยอะมากแบบยังยังเหมือนมีประชากรที่แบบว่าโอ้โหนี่บ้านเราแบบลืมแฟนเก่าไม่ได้ขนาดนี้เหรอผมผมก็แค่บอกว่าใช่ใช่
ม คนไม่ลืมเยอะใช่ไหม เอ๊ะ ประเทศเราไม่ค่อย move on หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมก็เลย มาเก็บมาคิดว่าเออถ้าเราสมมุติว่าเอา topic เนี้ยมาสร้างเป็นตัวละครเป็นจินตนาการของผมเนี่ยมันน่าจะดีแต่ก็ยอมรับว่าศิลปินหลายท่านเนี่ยก็มีผลงานเพลงที่เกี่ยวกับแฟนเก่าเยอะมากครับผมผมก็เลยพยายามเขียนเพลงนี้ให้มันค่อนข้างที่จะ
อืม อืม
deep ค่อนข้างที่จะลึกลงไปอีก ก็เลยเปรียบเปรยว่าสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยอยู่กับอีกคนนึงหรือว่าแบบนอนหลับกับอีกคนนึงเนี่ยแต่ว่า เรายังสามารถวอกแวกละเมอไปหาคนเก่าอยู่แสดงว่าคุณเนี่ยควรจะจัดการตัวเองได้แล้วนะว่า คุณไม่ควรมีความรักคุณควรจะกลับไปลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อน เหมือนเป็นเพลงเตือนสติ
อืม
เลยเตรียมที่มาความว่าละเมอครับละเมอนี้ก็คือละเมอคิดถึงคนเก่าในตอนที่อยู่กับคนใหม่อะไรประมาณนี้ใช่ใช่ใช่แต่
อ่
อืม
ว่าไม่ได้เป็นเหตุการณ์จริงหรือว่าอะไรนะครับผมไม่ไม่ควรทำอย่างยิ่งด้วยนะครับผมเรื่อง
า
อ่า
พวกนี้
ไม่ได้มาจะแต่งมาจากเรื่องจริงอันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เนาะ
ใช่ครับไม่ใช่นะไม่ใช่เรื่องตัวเองด้วยนะครับ
ไม่จริงค่ะ
เออไม่ใช่นะ
ไม่เป็นเป็นเรื่องจินตนาการนะครับผม
ไม่ใช่นะ อืม
อ่าแล้วเพลงนี้มีใครมีส่วนร่วมในเพลงนี้บ้างคะ
ก็บอกว่าเป็นทำกับโปรดิวเซอร์ครับผมพี่มาโยเจมส์ซึ่งพี่มาโยเจมส์เนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์มือทองของพี่ไทม์ไทยในเพลง Hit Me Up ด้วย
อื
โอ
ใช่ใช่ใช่ว่า
ม
้
ผมก็รู้จักกับพี่เจมส์สักพักหนึ่งแล้วก็เฮ้ยพอเราทำแต่ฮิปฮอปมาประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง ผมก็เลยลองทำเพลงนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นเพลงที่ค่อนข้างยากเพราะว่าปกติผมจะแรปด้วยแล้วก็ร้องด้วยแต่เพลงนี้คือไม่มีท่อนแรปเลย
อืม
มีแค่ร้องล้วนๆเลยแล้วก็เป็นเพลงค่อนข้างที่จะแบบ T-pop หรือว่าเป็นเพลง mass ไปเลย ไม่มีความเป็นฮิปฮอปใช่ครับก็เลยกังวลว่าเอ๊ะคนฟังจะมองว่า RachYO เนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อื
ผมก็จะกลัวว่า
อ๋อ
ม
จะแบบว่ามีผล feedback ที่ไม่ค่อยดี แต่ว่าพอออกมาแล้ว ทุกคนก็ดู happy ดีครับแล้วก็เหมือนทุกคนจะคิดถึงเราด้วยเพราะว่าปีที่ผ่านมาหลังจากผมปล่อยอัลบั้มนี่คือผมก็ไม่ค่อยได้ปล่อยเพลงเลย ก็คือเอาเวลาไปออกกำลังกายมั่งไปเตะบอลไปทำนู่นทำนี่มั่งคนก็จะ
อ่า
ชอบแซวแบบ RachYO คงไม่ใช่ศิลปินแล้วแหละมั้งอะไรประมาณนี้
อยากร้องเพลงอยู่ไหมใช่ไหมอยากร้องเพลงอยู่ไหมนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ปีนี้ผมปล่อยไปแล้วนะครับหนึ่งเพลงนะผมชื่อเพลงว่าละเมอนี่แหละ
นี่
อืมอาจจะเป็นว่าเราไปพักใจแต่งเพลง
อืม
เออไม่ไม่ใช่พักใจสิถ้าไม่ไม่ใช่พักใจนะต้องบอกว่าพักร่างกาย
หรือเปล่า อ๋อไม่พักใจด้วย
อ่า
มากกว่าเพราะว่าตอนปล่อยอัลบั้มสิบเพลงนี้ก็โหค่อนข้างจะอิ่มค่อนข้างจะอิ่มเลยเพราะว่าทุกวันนี้ก็เขียนก็เขียนเพลงแต่ว่าเพลงนี้ก็คือแต่งหนึ่งปีเลยนะครับกว่าจะออกมาเป็นวันนี้ได้ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ โอ้
เราอยากให้มันออกมาดีที่สุดอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรา ไม่ค่อยถนัดด้วยเพราะว่าเราปกติเราก็แรปแล้วก็นั่นแต่นี้คือเราร้องล้วนๆเลยซึ่งมันมันยากมากใช่ครับ
แรปนะ อุ้ยแล้วรู้ทำไมถึงเพลงนี้เลือกที่จะไม่มีแรปเลยอะคะ
อืม
ผมรู้สึกว่า คือด้วยกระแสตอนนี้เพลงแรปหรือว่าฮิปฮอปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอเยอะปั๊บมันค่อนข้างจะซาเพราะว่ามันเหมือนแบบเยอะแยะเต็มไปหมดใครๆก็ฟังแบบแรปผมรู้สึกว่าเพลงนี้ผมอยากให้มันออกมาด้วยดนตรีด้วยครับผมว่า
อื ม
part ดนตรีมันเป็น part ดนตรีที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราใส่เมโลดี้เข้าไปเนี่ยน่าจะถึงแก่นหัวใจของคนฟังได้มากกว่าการแรปอะไรประมาณนั้นมากกว่าใช่ใช่
อืม อืม
โหตอนหนูฟังครั้งแรกหนูก็รอแล้วว่าแรปท่อนไหนเอ้ยจะแรปท่อนไหนนะอ้าว
อ่า แรปกี่โมง
แล้ว
อ่าใช่ไหมฮะแรปกี่โมง
<laughs> ใช่แล้วช่วงไหนอ๋อรอบนี้ก็เลยเปลี่ยนแนวตัวเอง
อืม
ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย
มาด้วย อ่าพูดถึง
อืม
เอ็ม วี กันหน่อยดีกว่าค่ะเนื้อเรื่อง
อืม
ใช่
ก็คือเหมือนเนื้อเพลงเลยใช่ไหมแต่มันจะ deep deep หน่อยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าผมก็จงใจให้ตัว เอ็ม วี เนี่ยก็ได้ทำกับ Universal Music Thailand เนอะแล้วก็เราก็หารือกันว่าผมอยากให้ผู้หญิงคนเก่าเนี่ย
อืม
เขามีแฟนใหม่แล้วให้รู้สึกว่า
อ๋อ
อืม
ทุกคนเนี่ยก้าวหน้าไปขนาดไหนแล้วเหลือแต่เรานี่แหละที่จมปักอยู่อะไรประมาณนี้ครับก็ทีนี้ก็คือผู้ชายคนนี้ก็ยังคงลืมแฟนเก่าไม่ได้ทั้งๆที่แฟนเก่าเขาเนี่ยมีคนใหม่แล้วอะแต่ว่าพออยู่กับปัจจุบันปั๊บ
อืม อืม
คนคนใหม่เราก็มีนะแต่เราไม่ได้ไปโฟกัสเขาเลยเขาเราไม่ได้ให้ความสำคัญเขาเลยอ่ะผมรู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ย
อืม
ไม่ควรที่จะ ยื้อกันไปยื้อกันมาเขาควรไปจัดการตัวเองเพราะว่าเขาทำร้ายคนที่เขารักไปแล้วเพราะว่าคนใหม่ก็คือผมว่าไม่มีใครอยากเจอหรอกที่มีแฟนแล้วแฟนเรายังลืมแฟนเก่าไม่ได้อะผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแย่มากซึ่งตอนจบ
อืมเออเออเออยังว่าอืม
เอ็ม วี ก็คาราคาซังอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นจัดการกับปัญหานี้ยังไง
อืม
อ๋
อืม
ใช่ครับซึ่งไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเจอกับอะไรแบบนี้เลยเพิ่งมันเพราะผมรู้สึกว่าความรักมันแบบมันละเอียดอ่อนมากแล้วใครโดนอย่างนี้ก็คงแบบไม่
อ
happy แน่นอนแหละ
จริง
จริงๆเรามองว่าตอนแรกแบบคำว่าละเมออะสำหรับสำหรับหนูเองอะจะมองว่าแบบเฮ้ยเราละเมอแบบเพ้อเป็นในเรื่องทางดีๆอะ
อือฮึ
อ่า
เป็นแบบอุ้ยเราชอบ
อ่า
คิดถึงเขาอะไรเงี้ยอ่า
คนนั้นเออคิดถึงเขา
<laughs>
อันนี้มันเป็นแบบว่าการละเมอที่แบบว่ามันเป็นการละเมอถึงแฟนเก่าที่มันเป็นความเห็นแก่ตัวของคนคนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เลยฮะใช่เลยครับ
อืมมันก็เลยแบบว่าตอบโจทย์เพลงนี้ในมุมมองที่แตกต่างออกไป
ใช่ครับแต่แค่แต่ว่าอยู่ในกรอบของคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยที่เขาแบบว่าโหยในวันนั้นทำให้ทำให้ผมได้ได้ได้ฉุกคิดว่าเอ้ย
โอ้ยดีมาก อืม อ๋
อ๋อ
เออแบบว่า
นี่
อ
target นี้แหละที่เรา
ใช่ใช่
เออเพลงนี้
ต้องการใช่ไหม
ครับนี่แหละลองดูแล้วกันอะไรประมาณนี้ครับผม
ตอบโจทย์เราแล้ว อื
อืมโอ้ยแล้วมีแบบแฟนๆพูดถึง
ม
เอ็ม วี อะไรยังไงกันบ้างไหมคะรอบนี้
ใช่ค่ะ
ทำก็เรื่อง เอ็ม วี นี่แฟนๆก็บอกโหแบบ ซึ่งผมก็ <laughs> จะจะถามว่าดีใจไหมก็ก็ก็คงดีใจแต่เขาจะบอกว่าตรงกับผมมากเลยครับพี่คือเอ๊ะเอ๊ะแล้วก็เออเออ
เออ เราก็ไม่รู้จะดีใจด้วยไหมแปลกๆใช่ไหมคะ
เออได้แล้วเราก็เราก็จะขอบคุณหรือว่าเอ้ย หรือหรือยังไงดีฮะหรือว่าเออแบบตรงกับผมมากเลยครับชีวิตตรงกับผมมากเออเออครับผมว่าเออครับ
หรืออะไรอย่างดีเออ
<laughs> ก็ขอให้สู้ๆครับผมก็แค่นี้ไปแต่ว่า feedback ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าดีครับผมเรื่องการแบบว่าบอกว่าเอ้ย RachYO กลับมาแล้ว RachYO ขอบคุณที่ยังทำเพลงอยู่อะไรครับซึ่งเขาไม่ได้ anti เราในทางอื่นว่าพอเป็น RachYO ในทางฮิปฮอปหรือเป็นทางแรปที่มันแบบทะเล้นหรือสนุกเงี้ยพอเราทำเพลงอื่นงี้ปั๊บเขาจะต่อต้านเราคือเขาจะเอาแค่สนุกอะแต่ว่าเขาคือเหมือนเขาพยายาม
อืม อืม อืม
support เราในทุกๆเรื่องมากกว่า
โอ
อื
ใช่ใช่ครั้บ
อย่างนี้เขาก็ดีสิเพราะว่าเราแต่งเพลงจากแฟนๆที่เขาโห
มดีเนาะ
ใช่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 ครับผม
หิ้วอันนั้น แสดงว่าตอบโจทย์กับคนที่ฟังเยอะพอสมควรใช่ไหมคะอืม
โห ดีดีเลยครับแล้วก็แบบว่าถ้าหากตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้มี เพลงหรือว่าอะไรเขาก็จะดูไลฟ์สไตล์เราว่าตอนนั้นเนี่ยเราเราคลั่งฟุตบอลหรือตอนนั้นเราบ้าออกกำลังกายเขาจะมาแบบพี่ครับถ้าออกกำลังกายนั้นทำยังไงครับพี่เตะบอลแถวไหนครับเออมามาดูแบบเออเหมือนเหมือนเขาใส่ใจแล้วว่าไม่เป็นไรถึงไม่ปล่อยเพลงแต่เขาก็ยังอยู่กับเรานะอะไรประมาณนั้นซึ่งซึ่งมันน่ารักมาก
เนี่ย อ่าอ๋
ก็
ใช่
อโอ้เยี่ยมมาก
คุยเรื่องงานอดิเรกกับเราอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> สรุปก็ไปที่เดิม
ใช่
น่ารักว่าก
ใช่
กันได้เออได้
ใช่โอ้ยแล้วรอบนี้มีแบบ challenge อะไรใน
อืม
TikTok บ้างไหมคะเพราะเพลงที่เราเห็นมีแบบไวรัลมากใน TikTok แล้วรอบนี้แบบว่า
เออใช่ใช่ใน TikTok
อ๋อผมเหมือน
จะยังไงดี
เหมือนตอนนี้ Universal กำลังเจรจากับทาง TikTok ด้วยครับตรงแผ่นเสียงมันก็เลยยังไม่ได้เปิดเผยใน TikTok เพราะว่าเหมือนเขากำลังเจรจากันเรื่องหลังบ้านอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ก็
อืม อ๋อ อืม อืม
ก็ยังขอบคุณทุกคนอยู่ที่พยายามแบบว่ากระจายข่าวหรือว่าทางโซเชียลต่างๆเลยต้องขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณมาก
อืมอืม อืมโหเยี่ยมเลย
นี่ แต่ว่าเพลงก็มีให้ฟังทุกสตรีมมิ่งแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ทุกสตรีมมิ่งเลยครับผมทุกสตรีมมิ่ง Spotify Apple Music
ว้า ว โอ้
YouTube อะไรครบครับสามารถไปฟังได้เลย
โห สุดยอดเย่ครบครบจบเพลงนี้เออ
ปังมาก ครบครบจบจริง งั้น
ทีนี้
ให้ฝากผลงานคร่าวๆก่อนไหมตอนนี้อ่าค่ะ
ใช่อ่าได้ได้
ใช่ผมก็ฝากเพลงละเมอด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังคิดถึง RachYO ในแบบเก่าๆอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเพลงต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับแฟนเก่าครับแต่จะมาในมุมมองที่ ทะเลนแล้วก็เป็นมุมมองที่มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเลิกเถอะเลิกคน
อืม
อ่า
นี้เถอะเออกับอีกคนหนึ่งที่พยายามหาผมว่าเฮ้ยกูไม่เลิกหรอกเขาเขาดี
อ่
เออ
อย่างงู้นอย่างนี้เหมือนเป็นการโต้
า
อ๋อ
กันระหว่างเพื่อนกันเนี่ยว่าทำไมถึงไม่เลิกกับ
อืม
ทำไมถึงยังอยู่อะไรประมาณนั้นใช่ใช่เป็นเพืลงสนุกสนุกอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็สามารถติดตามช่องทางต่าง
อ ม
Instagram ก็ rach underscore th นะครับผมแล้วก็เป็น YouTube RachYO นะครับผมแล้วก็เป็น Facebook Page RachYO สามารถ search ได้ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยเลยนะครับผมแต่ถ้า search ภาษาไทยเนี่ย RachYO เนี่ยส่วนใหญ่จะไปขึ้นรัชโยธินมากกว่าใช่ใช่นะ
อาจจะไปเจอที่เมเจอร์ตรง
ใช่
เรา
นี้
ใช่ครับ
เราเล่นตัวเองเลยอ่ะ
เราเล่นตัวเองเลย
ใช่แต่แต่ชื่อจริงผมก็ชื่อรัชโยธินนะ
อ่า
อ๋ อ
ใช่ครับเพราะว่า RachYO เนี่ยมาจากชื่อจริงของผมเองเพราะผมชื่อรัชโยธิน
อ่า อืม อื
อ๋อเกิดแถวนี้แน่เลยใช่ไหมคะ
ม
เกิดโรงพยาบาลครับไม่ได้เกิดแถวนี้
ก็จริงด้วยโดนแล้วนะอันนี้โดนแล้วนะ
โดนแล้วนะโดนแล้วนะโดนแล้ว โดนแล้ว
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงละเมอแล้วก็เพลงเก่าๆใหม่ๆก็ขอบคุณที่ยัง
อ่ะ
support ผมอยู่นะครับขอบคุณมาก
เ
เย
ครับ
อเข้าไปกดไลค์กดแชร์ฟังเพลงกันเยอะๆนะคะไปไปไป
้ จริงหลังจากรู้จักพี่เขาของปากหอมคอแล้วเราเข้าสู่ช่วงรายการเราดีกว่า
ใช่ โอเค
อือฮึ
เย้โอเคอะไร
มาค่ะ
หมัดฮุกแรกนะคะก็คือที่พี่ได้ปล่อยหมัดฮุกออกไปเป็นเรื่อง
อืม
อือฮึ
ราวที่รู้สึกว่าประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำเพลงหรือเรื่องกับชีวิตเลยก็ได้
อืม
อืม ถ้าเกี่ยวกับการทำเพลงหรือว่าสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิตนะครับน่าจะเป็นวันที่เงินก้อนแรกตอนที่เราเป็นศิลปินเนี่ยใน YouTube เขาจะส่งโอนกันมาทุกเดือนใช่ครับแล้ววันนั้นเนี่ยคือเด็กๆเรานะมห้ามหกมสี่อย่างเงี้ยเราก็จะอยู่กับคอมอะ
โอ้ อืม
แล้วคือค่าไฟใครจ่ายผู้ปกครองเราสิครับเราจะได้
อ่า
<laughs> แต่ว่าวันนั้นแบบแม่ก็จะบ่นเราตลอดทั้งปีเลยว่าแบบเอ้ยแบบเพาๆเรื่องไม่เอิร์ธแบบเรื่องเกมเรื่องแบบว่าค่าไฟมันแพง
อืม
แล้วคือวันนั้นมันเป็นผมเงินก้อนแรกก็คือผมจำได้ว่าเงินก้อนแรกที่ผมได้จาก YouTube เนี่ย สี่พัน บาทอะผมบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องจ่ายค่าไฟแล้วนะเดี๋ยวเอิร์ธจ่ายเอง
อืม เอ
เน
ได้อ่ะ
อ
อะ
ใช่ครับแล้วก็น่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือสร้างบ้านให้ที่บ้านนั่นแหละ
โอ
โอ
น่าจะเป็นใช่ครับน่าจะเป็น
้
้
เรื่องที่ดีที่สุดแหละเพราะว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่สบายผมก็สบายใจด้วย
โอ้
อ่าใช่ใช่ใช่
สุดยอดเลยเย
ดีมากเลย
น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ <laughs> ที่ดีที่สุดแล้ว
้เยี่ยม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 
จริงเก่งมากเลยค่ะ
ทีนี้มาเข้าสู่ฮุกที่สองนะคะก็คือฮุกที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราโดนหมัดฮุกใส่ตัวเองคือเป็นเรื่องราวที่แบบมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในชีวิตเราขอสักหนึ่งเรื่องค่ะ
อือฮึอือฮึ ได้ครับก็น่าจะเป็นเรื่องความฝันที่แท้จริงของผมแหละเพราะว่าตั้งแต่อนุบาลที่จำความได้เลยครับจนถึงประมาณมสี่มห้าเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากเป็นนักฟุตบอลมาตลอดใช่ผมเป็นนักกีฬาโรงเรียนมาตลอดผมเป็นนักฟุตบอลแต่ว่าพอมปลายครับผมเรียนห้องคิงด้วยผมต้องประคองทั้งเรื่องเรียน
อืม
แล้วก็ประคองทั้งเรื่องกีฬาทีนี้ครับนักกีฬาของเราเนี่ย ผมว่าน่าจะรู้นะเพราะว่าตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาจะกลับบ้านช้ากว่าเด็กทั่วไปเพราะเขาต้องซ้อมตอนเย็นต่อทีเนี้ยคุณพ่อผมเป็นครูเนาะ
อืม
เขาก็ต้องมาจากโรงเรียนของเขาเนี่ยเพื่อมารับเราเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะไม่ให้ผมขี่จักรยานยนต์หรือว่าหรือว่ารถยนต์เลยเพราะว่ามีปมตรงที่พี่ชายผมอ่ะเขาโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนอะไรเงี้ยแล้วเขาจะ
อืม
ห่วงเราว่าเฮ้ยถ้าถ้าน้องอ่ะกลัวน้องว่าจะเจ็บอะไรเงี้ยผมก็จะโอเค ไม่ทำแต่ว่าขอแค่คุณพ่อเนี่ยมารับทุกเย็นได้ไหมแต่ว่าเหมือนเรา
อืม
คุณพ่อก็มารับตลอดนะแต่เรารู้สึกได้ว่าแบบสายตาพ่อแบบเหนื่อยอ่ะคือจากโรงเรียนแล้วก็ต้องมารับเราอ่ะ
อ่า
อืม
แล้วแบบตอนประมาณน่าจะม สี่ครับแบบว่าผมซ้อมฟุตบอลโรงเรียนเสร็จกำลังจะแข่งแล้วผมก็บอกพ่อแบบไม่ต้องมารับเอิร์ธแล้วนะครับแบบว่าเอิร์ธเลิกเป็นนักฟุตบอลแล้วนะไม่อยากให้พ่อเหนื่อยอะไรประมาณนี้ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบเหมือนพยายาม
อื ม
anti กับฟุตบอลไปเลยเพราะว่าเราไม่อยากกลับไปแต่ไม่ไม่อยากกลับไปเพราะเกลียดนะแต่ว่าไม่อยากให้ที่บ้าน
ลำบากมาก
ลำบากใช่ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้นใช่ครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องแบบไม่ได้ใหญ่แต่แค่รู้สึกว่าความฝันเราอะนะแต่ต้องขอบคุณศิลปินนะครับอาชีพนี้ทำให้ผมได้มาเตะฟุตบอลการกุศลกับพี่ๆดาราหรือว่าเนี่ยครับล่าสุดก็เตะทีมฮิปฮอปไอดอลลีกหรือว่าอะไรมันทำให้ผมต่อยอดมาตรงนี้ได้ซึ่งผมก็ขอบคุณอาชีพนี่แหละเพราะว่าความชอบอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะเราต้องใช้ชีวิตด้วยเงินทองด้วยด้วยสิ่งที่มันอยู่รอดอ่ะ
อ๋อ โอ้ อืมอืมอืม ค่ะ
ซึ่งผมก็ขอบคุณอาชีพศิลปินด้วยที่ทำให้ผมมีวันนี้ใ
โอ
โอ
ช่ครับ
้
้
ทีนี้เลยอยากรู้เลยอะว่าตอนแรกเราเรียนอยู่ห้องคิงแล้วเราก็ชอบเตะบอลและเรามาเป็นศิลปินได้ยังไงคะ
ใช่ครับ อ่าอันนี้
อืม
ผมว่าผมว่าเราน่าจะเคยเจอเวลาเราอยู่ม ห้ามันจะมีการหาเสียงสภานักเรียนนะฮะ
อ่
โอ้อ่า
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
า
อ่าอ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ม ห้าครับเป็นผมเริ่มทำเพลงมาจาก พอดีเพื่อนของผมเนี่ยในห้องเนี่ยแบบเฮ้ยอยากเป็นสภาเอยอยากเป็นประธานนักเรียนน่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยการหารือหาเสียงเนี่ยก็แบบแบบเป็นการเคาะกลองแบบเลิกเบอร์เรานะคะอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ่า อ๋อเราเราต้อง advance กว่าคนอื่นใช่ไหม
ใช่ใช่แบบว่าต้องแบบเอ้ยแบบอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบตอนนั้น
<laughs> แต่งเพลงซะเลย
The Rapper มาแรงมากรายการ
เออ อ่า
The Rapper ผมรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่เคยมีใครแต่งแรปหาเสียงหรือว่าแต่งแรปเกี่ยวกับนโย้บายเลยผมก็เลยลองเขียนแรปดูแล้วก็ตอนนั้นผมก็เป็น
อืม โอ เออเออ
Facebook ธรรมดาฮะแต่ว่าคนกดไลค์กดแชร์มันแบบ สามสี่พันแชร์อย่างเงี้ยซึ่งมันเยอะมากไง้ซึ่งยอดวิวมันเป็นแสนไงซึ่งผมงงว่าว่ามันเหมือนแบบว่าไม่ใช่แค่โรงเรียนเราที่ดูอ่ะมันเป็นน่าจะเป็นภายนอกด้วย
โอ โอ้ โอ้ เออ อืมอืมอืม
อืม
ผมก็คิดว่าเฮ้ยทุกคนน่าจะโอเคกับเราว่าเฮ้ยเราได้ทำสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันจะมีอย่างเราเป็นห้องคิงเงี้ยมันก็จะมีห้องที่แบบว่าทับสี่ทับห้าทับหกทับเจ็ดทับแปดอะไรไปมันจะเป็นแบบว่าทับที่ซนๆหน่อยอยู่หน้าห้องน้ำชอบจะอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะเป็นแบบว่าเวลาเราเขาเจอเราเงี้ยเวลาเราสะพายกระเป๋าแล้วเขาจะเฮ้ยเออโยโย่
อืม อืม อืม
เอออ่าแซวแซวอ่า
แบบการเป็นการหยอกล้ออ่ะใช่ใช่ใช่สำหรับเขามันอาจจะเป็นการหยอกล้อแบบเพื่อนหรือว่าอะไรสำหรับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ควรมาล้อกันว่ะเรื่องพวกเนี้ยใช่ใช่ผมรู้สึกว่าทำไมต้องล้อกันวะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบคิดว่า
อืม อ่าอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวจะดังให้พวกมันดู
เอ
นี
ใช่ก็เลยก็เลยเอามา
่
อ
เป็นแรงผลักดันแต่ก็ไม่คิดว่าแบบทำเพลงเดือนสองเดือนปั๊บแบบยอดวิวแบบดังพุ่งไปเลยแบบเพลงที่สามที่สี่ก็ร้อยล้านเพลงที่ห้าก็ร้อยล้านแบบผมไม่คิดว่าจะมีแบบอย่างนั้นเลยฮะแต่มันืก็
อ๋อ อืม อืมอ ม
มันน่าจะเป็นช่วงเวลาโชคชะตาด้วยแหละผมว่าผมน่าจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละแล้วใช่ครับก็เลยแบบว่าเลือกเดินทางนี้ต่อก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมเพราะว่าการหาเสียงเนี่ยแหละครับ
อื ม อ๋อ ว้าว
เราเป็นทัศนคติที่ดีมากเพราะบางคนแบบอาจถ้าโดนล้ออาจจะแบบเฮ้ยไม่เอาแล้วดีกว่าไม่ทำ
เออ อื
ใช่ใช่ครับ
แล้วดีกว่าใช่ไหมเพราะ
ม
แต่แต่สำหรับผมแล้วแบบว่าการเอา
เป็นช่วงมัธยม
แรง negative มาเป็นแรงผลักดันผมว่ามันค่อนข้างจะ toxic ผมแค่รู้สึกว่า
อืม
บางคนอาจจะไม่ต้องไม่ต้องไปเก็บไว้ก็ได้ครับไปปล่อยผ่านไปบ้างสำหรับผมเนี่ยผมจัดการกับตัวเองได้แต่บางคนไม่ควรมีใครสมควรโดนล้ออะไรเงี้ยสำหรับผมเพราะว่า
จริงจริงจริง
เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปเป็นพลังงานบวกต่อไปพลังงานลบผมรู้สึกว่าไม่มีใครสมควรโดนล้อใช่ครับก็แค่ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบต่อไปไม่เดือดร้อนใครแค่นั้นพอแล้ว
อืม โอ
ใช่ใช่
้เยี่ยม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 สุดยอด
สุดยอดมาก
สมแล้วที่เพลงจะดังเป็นร้อยล้านวิว
โอ้โหสาธุครับขอให้มันมีอีกสักครั้งนะ
จริง
<laughs> เอ๊
มีแน่นอนค่ะเพลงนี้เลยเพลงนี้เลย
<laughs> โอเคโอเคเพลงนี้เลยนะ
อ่ามา
เย่ โอเคมาถึงฮุกที่สามค่ะให้พี่ร้อง่เพลงที่ติดหัวอยู่ในตอนนี้เลยแบบว่าอาบน้ำปุ๊บเป็นเพลงแรกที่เปิดเลย
ใช อืม
โอ้โห
ที่ไม่ใช่เพลงตัวเองนะ
อืม
อือฮึ
เพลงอะไรดีคะ
ถ้าถ้ามันเป็นเพลงผมผมช่วงนี้ผมเล่น TikTok แล้วผมเป็นคนชอบดูแมวมากฮะแล้วมันจะมีเพลงหนึ่งมันชื่อว่าไอโกเหมียวฮะที่มันจะเป็นแมวแคทเป็นชื่อว่าแคทเธอรีนมันเป็นแมวส้มแล้วมันก็จะร้องแบบร้องแบบว้าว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 เรื่อยๆฮะจนมีคนเอาไปเอากีตาร์ไปใส่อะแล้วมันคือทางเขาทำเป็นเพลงไอโกเหมียวลง
อ่า อ่า อ่า
Spotify แล้วแล้วมันก็จะร้องว่าว้าวว้าวแล้วก็เก็บกีตาร์แต่งแต่งว้าวว้าวผมอยู่ในหัวตลอดเวลาจริงอันนี้คือเพลงท่อนฮุกที่
อ๋อ
ทุกคนต้องไปฟังนะครับไอโกเหมียวต้องไปฟังนะในโดย
โอเคเดี๋ยวหนูจะไปฟังให้ได้เลย
พี่สาพี่สามารถร้องจนจบได้ไหมจนจบจังหวะฮุกเนี่ย
มันวนอยู่แค่นี้จริงๆแบบว้าวว้าว ว้าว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  ว้าวว้าว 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 ว้าวว้าวว้าวไอประมาณนี้ใช่ใช่
หนูหนูเชื่อแล้วว่าฟังจริงนะ
ใช่ <laughs> ผมบอกแล้วมันติดหูมากพี่ลองไปดูในไอโกเหมียวของทั้ง ไอ จี ทั้ง Spotify อะพี่ถ้าพี่ได้ฟังครั้งแรกอะพี่จะเสพมันไปตลอดเลยพี่ก็จะแบบเออแบบมาอีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้เลยถ้ายิ่งคนถ้ารักชอบแมวอย่างเงี้
อื
อืม
ยแต่ว่าเขาชื่อจริงๆชื่อน่าจะเป็นแมวแคทเธอรีน
ม
อ่
อ่
แต่ว่าตอน
า
า
ตอนที่ยังไม่ได้แบบว่ารีมิกเอามาเป็นทำแบบคนมาทำเพลงอะคือเขาร้องแบบนั้นจริงเหมือนเขาพยายามจะสื่อสารกับคนเลี้ยงครับ
ค่ะ อืมอืม
เหมือนเขาจะเล่นด้วยอ่ะซึ่งผมก็ตกใจว่าโอ้โหแมวมันพูดได้ขนาดนี้เลย
อื ม
<laughs> มันก็เลยติดหัวผมตลอดเวลาใช่ใช่ครับ
อ่าแบบนี้เราเลี้ยงแมวไหมคะ
ไม่เลี้ยงครับแต่ว่าชอบชอบดูใช่
ไม่ได้เหรออ๋อไม่เลี้ยง
ชอบดูเพราะว่าพอเลี้ยงปั๊บเหมือนเรารู้สึกว่า เขาเรียกอะไรไม่พร้อมกับการจากลาเราผมรู้สึก
อ่
อ๋อ
เป็นเออใช่ใช่ผมรู้สึกใช่ใช่มันมันมันค่อนข้าง
าเข้าใจเข้าใจ
sensitive
อ๋อ
ผมรู้สึกว่า ดูดีกว่าดูดูไว้แบบเอ็นดูอะไรเงี้ยแบบว่าเจอแมวจงแมวจรแบบชอบแบบว่าเอาแมวเลียอะไรเขาแต่ว่าถ้าเลี้ยงเองผมว่าน่าจะรับเรื่องพวกนั้นไม่ไหวใช่ใช่ใช่
อืม อืมโอ้ยพอกันเลยเนาะเราก็ไม่กล้าเลี้ยงเหมือนกันเพราะงี้แหละเดี๋ยวเราต้องจากลาไม่ได้ไม่ได้โอเค
อืมน่ารักมาก จริง <laughs>
ครบจบแล้วสามมุกของเราสุดท้ายจริงๆแล้วก็อยากจะให้ฝากผลงานล่าสุดอีกหนึ่งครั้งให้ติดตามค่ะ
โอเคครับผมก็สามารถฟังเพลงละเมอได้นะครับทางช่องทาง YouTube หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดเลยทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วก็
อืม อืม
RachYO นะครับผม search ได้เลยครับที่ Facebook TikTok หรือว่าจะเป็น ไอ จี อะไรอย่างงี้ขึ้นได้หมดเลยขึ้นหมดเลยก็ขอบคุณที่ทุกคนยัง
อืม
support ผมอยู่ตอนนี้ก็เข้าปีที่ห้าแล้วมั้งที่ทำเพลงมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดตอนนี้ก็ยี่สิบสองแล้วก็ขอบคุณที่เติบโตไปด้วยกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังมีเด็กๆเยาวชนยังติดตามหรือว่ารอดูผมอยู่ก็อยากให้น้องๆเติบโตมาอย่างมีคุณภาพแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่ด้วยนะครับ
อืม นี
เย้ อุ้ยแล้วเร็วๆนี้จะเจอได้ที่ไหนบ้างคะ
โหสุดยอดมาก อืม
โหเร็วๆนี้แหละครับก็คอนเสิร์ตก็มีวันที่ สิบเจ็ด นะครับที่เชียงรายสิบแปด
โอ
ก็ลำปางนะครับ
้
ยี่สิบเอ็ดก็นครศรีธรรมราชก็ไม่มีเฉียดที่นี่เลยแต่ว่าทุกคนก็สามารถติดตามช่องทางได้นะผมผมก็โพสต์ตลอดแหละเวลาทัวร์คอนเสิร์ตก็จะโพสต์ใน
โอ้ โอ้ อ๋ อ อืม
ไอ จี ในอะไรตลอดแต่ว่าก็อยากฝากทุกคนว่าแบบว่าถ้าอยู่ภาคใต้เงี้ยก็ไม่ต้องบินมาถึงแบบเชียงใหม่นะเพราะเคยมีเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนล่าสุดเขาอยู่ภาคใต้มั้งแล้วเขาก็บินมา
อ๋อ
ภาคเหนือเลยผมมารู้ใช่ใช่ผมก็รู้สึกว่าผมก็บอกเอ้ยแบบไม่เป็นไรนะครั้งนี้แบบขอบคุณมากที่มาเจอเราแต่ว่าครั้งหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอผมก่อนรอผมส่งตารางงานให้ดีกว่าเพราะว่ากลัวอุบัติเหตุกลัวแบบว่าเขาเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยครับว่าใช่ใช่ใช่ครับผม
อยากเจอเราใช่ไหม อืม อืมอ๋อเพราะมันไกลด้วยเนาะโอ้ โอเค
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เย้ก็ยังไงก็ฝากเพลงละเมอไว้ด้วยนะคะ
เอ
ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังกันเยอะๆ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าในอนาคตใน TikTok มีแผ่นเสียง เราก็จะมาบอกในเพจใช่ไหม
ได้เลยครับยินดีมากยินดีมาก
โอเค ก็ทุกคนก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค
แล้วก็ขอบคุณ
สนุกมากเลยครับ
่ะ
แฟนๆที่รับชมกันตอนนี้นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ มินและก็น้องไอซ์นะคะ ก็ฝากช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
กับรายการคนละฮุกไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ